นะฮะตอนนี้กลับมา <coughs> ที่การปลูกกล้วย ทำไมกล้วยผมถึงได้ใหญ่ ผมทำดินนะ การเกษตรอยู่ที่การทำดินไม่ได้อยู่ที่ซื้อหาอะไรมาใส่ เพราะนั้นผมปรุงห่มบ่มฟื้นดิน แต่ปรุงห่มบ่มฟื้นดินแบบเจ้าบุญทุ่มนะ ที่วัวเต็มที่ แต่ยอมรับว่าอัดขี้ไก่ส่วนหนึ่ง อัดขี้ไก่ส่วนหนึ่งเพราะต้องเร่งดิน เพราะดินดำเนินสะดวกห่วยแตกเลย ดินดำเนินสะดวกนะตอนนี้นะดินแย่ ดินเลวน้ำแย่ นะฮะ โรคและแมลงเนี่ย นะภูมิต้านทานยาและสารเคมีดีมาก <coughs> นะสมัยนั้นนะฮะที่ผมกำลังไปทดลองงานตรงนั้นอยู่ นะฮะ ที่อาจารย์กิตเนศไปทำที่นครปฐมก็คือที่พุทธมณฑลสาย 4บ้านคุณสังคมไง ใช่ไหมอาจารย์กิตเนศจำได้ใช่ไหม
ใช่ครับอาจารย์จำได้ครับ
นะ นั่นแหละบ้านคุณสังคมไอ้นั่น7 เมตรกว่า8 เมตรนะ ไอ้นั่นยังไม่ใหญ่นะ ที่ใหญ่ก็คือที่ผมทำเอง ผมถึงพยายามบอกผมไงว่าผมพูดมา2 ปีแล้ว ผมเอ้ยกันที่สักแปลงหนึ่งได้สักส่วนหนึ่งได้ไหมแล้วลูกปลูกสักประมาณสัก50 ต้น แล้วดูแลแบบเต็มที่ให้ใครขับรถผ่านแล้วร้องอู้อู้อู้เข้ามาอย่างเงี้ยแบบที่พ่อทำอยู่ <coughs> นะ ตรงนั้นทำได้แต่ต้องทำแบบเจ้าบุญทุ่มนิดหนึ่ง ในเมื่อเราจะเป็นสถานีสาธิตและถ่ายทอดเทคโนโลยี นะครับ ที่แปลง ทุเรียน6 ไร่กับ3 ไร่ของ อาจารย์อาคมก็เหมือนกัน นะผมเคยบอกว่าเอ้ยกล้วยหอมนะทำแบบตั้งใจทำนิดนึง นะ <coughs> นี่ผมต้องตำหนิอาจารย์อาคมตรงๆนิดนึง คือบางทีผมพูดยังไม่จบรู้เดี๋ยวผมจัดการเองอาจารย์ไม่ต้องห่วงคือไอ้ด้วยความที่แกห่วงผม <coughs> กลัวว่าผมจะเหนื่อยมาก <coughs> แกจะรีบตัดบทกับผมทุกที แต่ผมอยากให้แกทำออกมาแบบมีฝีมือกล้วยหอมต้อง มันต้องไซส์ใหญ่ละ อินเทอร์เน็ตจำได้ไหมที่น่านอ่ะ
จำได้ครับอาจารย์ผมยังถ่ายรูปคู่กับเครือนั้นอยู่ครับ
เราขายอะโลละ25 บาทอะบนดอยใช่
ครับ
ต้องเข้าคิวซื้อแต่ว่าไอ้หวีที่ใหญ่สุดอะเราขายเท่าไหร่เกือบ200 บาท200 บาทนี่มันกี่กิโลลองนึกดู
ครับ
นะฮะ แล้วไฮยูฟาร์มที่ผมทำกล้วยเนี่ยฮะ กินอย่างนี้ไม่ได้นะฮะ ต้องกัดแบบไอติมนะกัดข้าง
กินข้างครับ <laughs> ครับผม
กัดทีละข้างนะฮะมันใหญ่มาก <coughs> ผมอยากให้พวกเราทำกันอย่างนี้ <coughs> ผมถึงเริ่มจากกิจกรรมเผือกไง เสร็จแล้ว ผมกำลังจะหาเวลาคุยกับสมาชิกกำลังจะเลือกสมาชิกแล้ว เพื่อจะทำอะไร Aero Humidation ปลูกมัน ให้มันเนี่ยมันแฝง ให้หัวมันมันแฝงอยู่โดยที่ไม่มีดิน แต่ว่าผมต้องอาศัยความร่วมมือของสมาชิกคนที่มีความรู้เรื่อง ไอ การตั้งไอ timer สำหรับสเปรย์น้ำ นะสำหรับสเปรย์น้ำ เรื่องพวกนี้ที่ผมกำลังจะเริ่มนะฮะ แล้วให้พวกเรารู้จัก ทำไมเจตนารมณ์ผมปลูกเผือกเพราะอะไร เจตนารมณ์ผมปลูกทำมันเทศเพราะอะไรเจตนารมณ์ผมทำ ถั่วลิสงเพราะอะไร แล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ครบหมดเลย นะฮะ แล้วก็โยงไปถึงการเลี้ยงไก่ แบบ PRM นะครับอาจารย์ลียังไม่เคยทานไข่ไก่ PRM ใช่ไหมครับอาจารย์
ยังเลยครับ
เดี๋ยวผมฝากไปให้อาจารย์ลีกับ
เอา เอาจริงๆผมยังไม่เคยทานอะไรของ PIM เลยนะ
<laughs> เดี๋ยวผมฝากไข่ไก่กับไข่ไก่ ไปให้อาจารย์ลีกับ น้องซีนะฮะ
ครับผม
เพราะว่าไข่เราจะไม่เหมือนไข่ไก่ทั่วๆไป นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะบอกว่าคุณสมบัติมันเป็นยังไง แล้วก็ อีกหน่อย จะได้ส่งเสริมคนเลี้ยงได้ นะฮะแล้วไข่พอเลี้ยงเสร็จเราหาตลาดให้เขา นะครับ <coughs> โอเคก็กลับมาเรื่องกล้วยของเราใหม่ นะฮะ เพราะฉะนั้นกล้วยที่ผมบอกว่า กินอย่างนี้ไม่ได้ต้องกัดข้างต้องกัดทีละข้างเพราะมันใหญ่มาก แล้วกล้วยน้ำว้า 3-4 ลูกกินได้นะแต่กล้วยผมเนี่ย2 ลูกกินไม่หมดนะฮะ นะครับ นี่คือเรื่องที่ผมเคยพูดไว้ แล้วหลายคนก็ไม่ค่อยเชื่อ นะฮะบังเอิญผมพูดเรื่องมันเทศเนี่ยยังดีหน่อยมันมีลูก ผมพูดเรื่องเผือกยังดีหน่อยมันมีลูก ผมพูดเรื่องสับปะรดผมยังหาลูกไม่เจอลูกก็เยอะนะไม่รู้อยู่ไหนเดี๋ยวผมจะพยายามตาม พูดเรื่องกล้วยไม้ นะฮะกล้วยไม้นี่ผมมีเยอะมากแต่ไม่รู้ไปไหนหมดเดี๋ยวผมจะหามาให้ดู นะ เรื่อง ลูกพีชอะ ลูกท้อทั่วๆไปลูกขนาดนี้ท้อผมลูกขนาดนี้ บนโครงการหลวงอะ นะ แอปเปิลอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ย เรื่องที่ผมพาทำเนี่ยเป็นเรื่องที่แล้วผมมาพูดให้พวกเราฟังเนี่ยเป็นเรื่องจริง นะเป็นเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องคุยโอ้อวด นะฮะ ไม่ใช่เรื่องคุยโอ้อวดแล้วก็เป็นเรื่องที่ <coughs> เกิดจากการทำดินทั้งหมดเลย นะผมถึงบัญญัติมอตโต้ไว้ว่าการเกษตรอยู่ที่การทำดินไม่ได้อยู่ที่ซื้อหาอะไรมาใส่ นะฮะเพราะฉะนั้นผมทำดินทั้งหมดเลย นะครับ เรื่องนี้ผมถึงพยายาม อย่างสิทธิ์เนี่ยผมพูด เยอะเลยทั้งให้ไปทำที่นครนายกทำได้ให้ทำที่เขาชะเมา ปุ๋มนี่ผมก็พูดเยอะเลย ทำขึ้นมาประมาณสักแล้วไม่สิทธิ์กับปุ๋มนะไอคนที่ใส่แว่นน่ะเสื้อขาวเนี่ยลายๆเนี่ย นะก็พูดไว้เยอะ ก็บอกเฮ้ยอยู่ทำขึ้นมาสัก20 กอสิ เราจะเข้าใจ นะจนเมื่อวานนี้ได้โทรไปคุยว่า อุ้ยอาจารย์ขอร้องนะ ต้นยางอ่ะ หนูทำสัก20 ต้น ถ้าหนูทำ20 ต้นแล้วทำตามที่อาจารย์บอกหนูจะเปลี่ยนวงการ ยางของภาคตะวันออกเลย <coughs> เพราะคนจะเริ่มมาดู นะยางนี่ปลูกมากกว่า ทุเรียน นะครับปาล์มปลูกมากกว่าทุเรียนนะ เพียงแต่พวกเราไม่เห็นไง ยางกับปาล์มมันเงินมันก็ค่อยงองแงงงองแงงงองแงงมาแต่ทุเรียนมันมาเป็นก้อน นะพอมาหนักปุ๊บโอ้ยมันคุยกันดัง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 ลั่นเมืองเลย นะแต่ยางมันค่อยๆมา มันมาไม่เยอะแต่ว่ามาตลอด นะครับเอาแบบพวกฮกจิว นะ ทางภาคใต้เนี่ยนะยางกับปาล์มเนี่ย เขาค่อยๆทยอย นะฮะ จากที่เขามีสวนไม่กี่ไร่ตอนนี้เขามีเป็นหมื่นเป็นแสนไร่ นะครับ แต่ทุเรียนเนี่ย นะรวยเร็วตายเร็ว นะทุกคนไปมองเงินก้อนใหญ่ไง แต่ปีหนึ่งได้ครั้งหนึ่งเจ็บก็เจ็บเลยไม่เจ็บก็ โป๊ะเชะแค่นั้นเอง